ครับ เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับ ครับก็สวัสดีนักลงทุนนะครับสำหรับ ปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ ก็ไม่ได้มาไล่นานนะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับในเรื่องของ ไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับไปทำบุญนะครับก็เลยไม่ได้ไล่มา1 เดือนเต็มนะครับ วันนี้ก็จะมา ดูนะครับฟาร์มเอของเราเช่นเคยนะครับเพราะว่า เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีตัวไหนที่ ทำอะไรให้เราแล้วก็ตัวไหนที่จะเดินทางต่อนะครับกับ ฟาร์มเอของเรานะครับในปีนี้นะครับ 2025 นะครับ ครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพาไปดู วันนี้นะครับมีข่าวน่าจะมีข่าว Non-Farm นะครับตอนประมาณสัก สองทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่ได้ไปสนใจในเรื่องนี้นะครับ ก็จะมี Non-Farm แน่นอนวันนี้นะครับวันศุกร์สุดท้ายนะครับวันศุกร์ที่2นะครับ ของ เดือน มกราคมนะครับแล้วก็ธันวานะครับเดือนธันวานี้ต้องบอกตรงว่าตลาดค่อนข้าง sideway นะครับ ก็ไม่ควรจะเทรดนะครับ คนเทรดก็น่าจะอาจจะมีขาดทุนบ้างนะครับ sideway นะครับ แล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เปิดแค่2 วันนะครับก็เป็นช่วงหยุดนะครับ ท่านทุนก็ไปเที่ยวกันนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะครับ ตั้งแต่คริสต์มาสมานะครับถึงศุกร์ที่แล้วนะครับก็ ตลาดค่อนข้างที่จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะแต่ก็มาวิ่งอยู่อาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนหลังไปดูวันที่1 2 3นะครับไม่มีครับเห็นไหมครับ ตลาดเพิ่งมาเปิดวันที่6นี่เองนะครับ สำหรับตลาด Forex นะครับ แล้วก็มาถึงวันนี้นะครับวันที่10นะครับ ก็มี ข่าวมีอะไรนะครับก็คือ ตลาดก็เริ่มเปิดแต่ว่า ยัง sideway อยู่นะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็จะพาไปดูนะครับ EA ของเราเช่นเคยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ การ run ที่ผ่านมานะครับ บางตัวก็ยังทำงานได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู EA ตัว นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ EA ตัวแรกของเราเช่นเดิมนะครับก็เป็นของ บอสช็อคนะครับ เมื่อกี้นะครับก็จะ TP อยู่แล้วนะครับก็ นิดเดียวนะครับ ติ่งเดียวเองนะครับไม่เป็นค่า spread สูงนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ run ที่โบรกโรโบโฟเล็กนะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าโบรกนี้ เป็นโบรกที่ใช้ในการ run EA ใช้ EA ในการ run เป็นหลักนะครับส่วนใหญ่นะครับ โอเคนะครับเราไปดูบอสช็อคนะครับตอนนี้ run อยู่ที่2คู่เงินนะครับ เป็นคู่เงิน UJ นะครับ M5 นะครับ ก็ เดี๋ยวนะผมย้อนหลังไปดู ตั้งแต่ตอนไหนนะครับ อ๋อเลยนะครับ อันนี้คือผ่านทุกช่วงเวลามาเลยนะครับตั้งแต่เดือน8นะครับ ปลายเดือน ก็ประมาณเดือน9 10 11 12นะครับ3เดือนนะครับ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่4เนาะ สำหรับบอสช็อคตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะพาไปดู UJ ก่อนนะครับ UJ นะครับผม ทุนที่ ประมาณ 1,000 S นะครับ 1,000 เหรียญนะครับตัวนี้ ผมก็มีการถอนออกไปนะครับเรื่อยนะครับ ก็จะมีการถอนออกไปเรื่อย บอสช็อคได้ถอนหัว เดี๋ยวนะผมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับบอสช็อคไม่ได้ถอนนะครับแต่ว่ามันไปโดนคู่เงินของ ให้ดูชัดครับ AU นะครับติดลบตัวนี้นะครับ ก็เลยทำให้พอร์ตผม 1,000 S เนี่ย เลยเหลือแค่นี้นะครับ เห็นไหมฮะแต่เนี้ยผมก็เลยเอา AU ออกนะครับเพราะว่า A ตัวไหนที่ไม่ผ่านคู่เงินไหนที่ไม่ผ่านครับเราก็ จะเอาออกไปนะครับเพราะว่าเราสู้กับตลาดระยะยาวเลยนะครับเป็นปีเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปีที่2นะครับสำหรับบอสช็อคนะครับก็จะมี2คู่เงินนะครับ โอเคนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมจะพาไปดูUJ นะครับ UJ นะครับ UJ ก็คู่เงิน UJ ครับรันมาตั้งแต่โน่นเดือนกัน วันที่27นะครับเดือน8นะครับ เราจะไปดูผลประกอบการกันเลยนะครับเดี๋ยวเราดู เอาผลรวมก่อนเลยนะครับ ทำอะไรให้เรามาที่400เหรียญนะครับเห็นไหมครับ4เดือนนะครับ3เดือนกว่านะครับ ก็ถูกเดือนละประมาณ100เหรียญเนาะนะครับ UJ เนาะนะครับ เห็นไหมครับรันที่ M5 นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ วัดช็อคข้อดีคือทำงานตลอดเวลานะครับก็จะมีช่วงตลาดที่มัน อาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรตลาดเสวียงนะครับเนี่ย ดูนะผมไม่เคยปิด EA นะครับจะมีข่าวหรือไม่มีนะครับ จะหยุดหรือไม่หยุดผมไม่เคยปิดนะครับสำหรับบอทช็อคเนี่ยเห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่าการทำงานของมันในคู่ UJ นะ ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับ น่าสนใจมากนะครับสำหรับ UJ นะครับเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยปล่อยอย่างเดียวครับไม่มีคำว่าหยุดหรือไม่หยุดนะครับ วิ่งไปอย่างเดียวก็มีช่วงหนึ่งที่มันวิ่งไป รุนแรงนิดนึงครับก็จะมีช่วงเดือนอะไรวะเนี่ย โอ้เดือน10เนี่ยฮะมาห้าโหดครับขนาดจนสลัดผมยังพัง แต่ว่าช็อคเราเดินทางต่อนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ เดือน10นี่ต้องบอกว่า แต่มันก็ไม่ใช่ทุกปีนะที่มันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเคค่อนข้างนิ่งนะครับสำหรับ UJ นะครับ 400S นะครับ นี่เห็นไหมครับ บอทช็อคนะครับรันถึงปัจจุบันนี้นะครับวันนี้ก็ยัง ทำงานอยู่นะครับ โอเคเราไปดูคู่เงิน ทองคำนะครับซึ่งเป็น ตัวที่ทุกคนนะครับฝากความหวังเอาไว้นะครับทุกคนต้องทำต้องรู้จักทองคำนะครับถ้าอยู่ในตลาด Forex เนาะ โอเคนะครับ เอาเรามาดูผลประกอบการล่าสุดของทองคำเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตั้งแต่วันไหนเหมือนกันนะครับ27นะครับ27เดือน8นะครับก็3เดือนกว่าเช่นกันนะครับ ตอนนี้ทำอะไรให้เราที่600เดี๋ยวนะ620นะครับแต่โดน spread swap ไปไม่เป็นไรก็เหลืออยู่586เหรียญนะครับ สำหรับ คู่เงินทองคำนะครับ run ที่ M15 นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าวันนี้ non-farm มานะครับ จะไปที่ทางไหนนะครับเราก็ไม่ค่อยสนใจนะครับขอให้ไปทางในทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะย้อนไปดูคำว่า sideway เป็นยังไงนะครับ ตลาดเพิ่งทำงานวันพฤหัสเมื่อวานเองครับขึ้นมานี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีการขึ้นไปอีกหรือว่าลงมานะครับ แต่ว่าเราจะย้อนไปดูนะครับว่าวันไหน sideway บ้างนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะ ก็นี่ครับวันนี้ sideway เนี่ยครับวันที่ 6นะครับวันจันทร์ sideway นะครับวันศุกร์ ที่3นะครับ ก็ถือว่า sideway นะครับ แล้วก็วัน เปิดตลาดมานะครับปีใหม่นะครับ ก็วิ่งได้อยู่เนาะแต่ว่า sideway นะครับต้องถือว่า sideway 1 2 3ก็มาทำงานกันมาทำ สวิงกันวันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับแล้วก็วัน วันพุธพฤหัสแล้วก็วันนี้วันศุกร์นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับวันศุกร์นี้ตลาดกำลังวิ่งนะครับ ว่าจะไปที่ทางไหนนะครับ นี่คือภาพรวมของ Watch Shock นะครับก็คือ4 เดือนนะครับแล้วเราก็จะเดินทางต่อในปีนี้นะครับว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่า เราก็ มีกำไรแล้วนะครับมีกำไรแล้วนะครับ มีกำไร โอเคนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับของเรานะครับ Watch Shock นี้โม้มานานนะครับเดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น High Low Breakout นะครับ Follow นะครับ run ที่ M5 นะครับ ตัวนี้กำลังอยู่ในช่วงการเหวี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าตลาดมัน sideway มันก็จะไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็คือมันขึ้นไปซื้อตรงนี้นะครับไป buy ตรงนี้นะครับตลาดวิ่งลงมาเลยนะครับ แล้วก็มา sell ตัวนี้ตลาดวิ่งขึ้นไปมันก็เลยกลายเป็น ติดลบนะครับอันนี้แต่ว่าอย่าลืมว่ามัน ถ้าได้กำไรมันได้กำไรสูงมากเลยนะครับกินรอบละ20 เหรียญเลยนะครับตัวนี้นะครับ ออเดอร์เดียว20 เหรียญนะครับตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับตลาดก็คือ เป็นช่วงที่มันลากอยู่นะครับตั้งแต่วันที่8 9 2 วันนะครับ ลากอยู่นะครับก็รอวันนี้นะครับว่าทิศทางตลาดจะลงมาอีกหรือไม่นะครับหรือว่าจะขึ้นไปนะครับ คือตอนนี้ จะลงมาหรือขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับเราก็รอออเดอร์ต่อไปนะครับ เราจบเป็นออเดอร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเราไปดูผลรวมเลยนะครับ run ที่คู่เงินเดียวนะครับทองคำนะครับ ตั้งแต่ตอนไหนนะครับเราพาไปดูนะครับ อันนี้สรุปภาพรวมตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เดือน7นะครับเดือน7ก็7 8 9 10 11 12นะครับก็ประมาณ7นะครับ7 8 9 10 11 12โอ้โห6 เดือนนะครับ 5-6 เดือนนะครับ ถือว่าอยู่กับเรามายาวนานนะครับสำหรับ ตัว High Low Breakout นะครับยังไม่พลาดนะครับยังไม่แพ้นะครับ ยังไม่แพ้นะครับ แต่ถ้าแพ้แล้ว เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าถ้าแพ้ก็ นะครับก็จะมีการถอนออกไปนะครับสำหรับตัว High Low Breakout นี้นะครับ ก็จะมีการถอนออกไปนะครับเพื่อที่จะไปทำ ลงทุนต่อนะครับในพอร์ตอื่นนะฮะ ก็จะมีการถอนออกไปครับ เรามาดูผลประกอบการล่าสุดเลยนะครับ567นะครับก็คือ526นะครับสำหรับ profit ของมันนะครับก็คือไปโดน มันไปลากตรงนี้นะครับปกติมันก็ประมาณ700 800แล้วครับตัวนี้ไปลากนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาทิตย์หน้านะครับว่าออเดอร์นี้นะครับถ้าจะจบยังไงนะครับ แล้วก็ถ้ามันจะแก้ทางได้ไหมนะครับเราค่อยมาดูอีกทีนะครับว่าผลรวมของมันจะเป็นยังไงนะครับ567นะครับสำหรับ526สำหรับ High Low Breakout นะครับตรงนี้นะครับ ก็ run ถือว่า run มายาวนานนะครับ น่าจะ6 เดือนได้นะครับตัวนี้นะครับ 5-6 เดือนโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ ราคากำลังย้อยลงมานะครับ นะครับ ก็เราดูช่วง Non-Farm อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ผมก็คง ไลฟ์เสร็จก็คงไป กินข้าวอะไรแล้วครับมันคงไม่ได้มารอ Non-Farm นะครับเพราะว่าผมใช้ EA ในการ run นะครับผมไม่มานั่งเครียดอะไรนะครับปล่อยให้ตลาดวิ่งไปนะครับเราก็ รอรับผลกำไรอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ high low breakout นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้ขอฝากเอาไว้เลยนะครับผมมองตรงนะครับ เป็นตัวที่ เชื่อได้ว่านะครับเป็นตัวที่ หลายคนนะครับต้องจับจ้องเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ ผมบอกตรงว่าเป็น Daily Range นะครับ Breakout นะครับ ชัวร์มากนะครับตัวนี้บอกให้นะครับ สำหรับคนที่ทุนน้อยหรือว่า ไม่อยากกระชากมากนะครับก็ต้องตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมมา run ที่ Exness นะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ Exness เนี่ยไม่ค่อยจะดีนะครับผมก็อาจจะ ผมว่าที่หน้าผมจะเอาไป run ที่ RoboForex นะครับแล้วก็ ให้มารีวิวให้ท่านดูนะครับเนี่ยผมได้ถอนออกไปนะครับตัวนี้ ทีนี้ผมเลยมาดูนะครับว่าเจ๋งไม่เจ๋งนะครับ ผม run มาตั้งแต่วันที่11นะครับเดือน11นะครับก็คือ1เดือน2เดือนนะครับถามว่ากำไรมากไหมไม่มากครับแต่ว่าชัวร์ครับเห็นไหมครับ หลายท่านก็จะเห็นมองมาด้านซ้ายนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ แม่นมากนะครับเห็นไหมครับ ติดลบน่าจะ ยากมากเลยนะครับเนี่ยดูนะฮะเนี่ย อันอื่นยังมีรากเยอะนะครับอันนี้ไม่รากเห็นไหมแล้วก็กำไรนะครับ64นะครับ164นะครับจบในวันเดียวเลยนะครับเห็นไหม ไม่มีสวอปหรือไม่มีพวกอะไรนะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ภาษีอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหม นะครับ164นะครับก็ประมาณ2เดือนเนาะ ตกนี้ก็เดือนละเกือบ100นะ ไม่ถึง100ก็ใกล้เคียงนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องขอฝากไว้นะครับต้องจับตาให้ดูดีนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว เดินทางนะครับไกลหลายพอร์ตเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ run มา2เดือนนะครับก็ไม่มีลากนะครับตัวนี้เป็น daily range นะครับเข้าวันละครั้งนะครับแล้วก็ต้องชัวร์นะครับถ้าวันไหนไม่ชัวร์ก็เข้าไป เห็นไหมครับมันเนี่ยฮะเห็นไหม Exness นะครับเนี่ยจริงๆเนี่ยกำไรมันเป็นร้อยเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่คือผมก็จะบอกกับนักลงทุนตรงๆว่า ตอนนี้ Exness ผมไม่รู้เซิร์ฟเป็นไงนะปีที่แล้วเขายังดีไหม เนี่ย มาเจอช่วงอะไรไม่รู้เนี่ยเขาปรับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจไหม มันไม่ออกหลอดอย่างนี้ให้เรานะครับเนี่ยปกติเนี่ยผมได้บานไทยแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เกิน200เหรียญแล้วครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปที่ RoboForex นะอาทิตย์หน้าเรามาดูกันอีกทีนะครับ เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ที่หน้าไปนะครับสำหรับตัวนี้ที่จะไป run ที่ RoboForex นะครับ โอเคนะครับ ก็คนที่ติดตามก็ฝากดูให้ครบนะครับเพราะว่าท่านก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับว่า EA อันนี้เป็นยังไงครับท่านจะไม่หลงทางนะครับท่านจะไม่หลงทาง โอเคนะครับตัวต่อไปของเราเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผม ตอนแรกนะครับผมบอกตรงนะฮะ เป็น Time Range EA นะครับผมไป run ที่ Work Exness นะครับผมก็เลยย้ายมาที่นี่นะครับเพราะว่า Exness มันจะไม่เบิ้ลให้เราเหมือนที่กรณีนี้นะครับกรณีนี้ อันนี้คือมีกำไรนะแต่ผม บอกตรงกำไรปีแล้วเนี่ยยังผ่านหลายเดือนกันนะ ทีนี้ผมก็เลยเอามา run ที่ RoboForex นะครับเพื่อให้เราได้ดูว่า ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับอันนี้มีกำไรนะครับอันนี้คือผมเอามา run ใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ ผมมา run วันที่ผมมาจากจังหวัดเนาะ6 7 8ก็เพิ่งเข้าออเดอร์นะครับก็โดนพลาดไปนะครับ ผมลงทุนที่ 100S นะครับ 100S ตอนนี้โดนไปที่เท่าไหร่เนี่ย30เหรอ31เนาะ โอ้ไม่ถึงผมฝากไปเท่าไหร่เนี่ย ผมฝากไว้ที่900นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยฝาก900นะครับ ก็ตอนนี้โดนไป31นะครับ แต่เชื่อไหมมันจะเอาคืนให้ผมได้นะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆเนาะตัวนี้นะครับ ตอนนี้ติดลบอยู่นะครับถ้าลงมานะครับผมก็จะเป็นกำไรนะครับ ลงมานะ ถ้าขึ้นไปก็ไม่เป็นไรเราแก้ทางได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ยังเป็นอันใหม่อยู่นะผมก็อธิบายแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเยอะๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ละสัปดาห์นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคต่อไปก็เป็น Time Range นะครับ Follow นะครับ อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับเป็นอีเวนต์กับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ ระยะห่างมันก็จะห่างนิดนึงนะครับ กินประมาณสัก 20% เลยนะครับเหมือนประมาณสัก เอา เท่าไหร่อ่ะ 2,000 จุดเลยนะครับเนี่ย เอา200 จุดเลยนะครับตัวนี้นะครับ จะลงมาเลยขึ้นไปนะครับอันนี้เห็นไหมครับมาแล้ว19นะครับอันนี้ผมฝากเข้าไปที่ 1,000 นะครับ ก็วันที่8เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าคนติดตามมานานก็จะรู้ไอ้2ตัวนี้ดีนะครับนะคนที่เคยดูไลฟ์ผมครั้งก่อนๆตั้งแต่เดือนล่าสุดก็ได้นะครับก็จะเห็นไอ้2ตัวนี้นะครับแต่คนมาใหม่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าย้อนไปดูก็ย้อนดูได้นะครับแต่ว่า ผมเอามารันตัวใหม่เนาะ RoboForex นะครับตัวนี้นะครับ โอเคผมยังไม่อธิบายมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานของมันนะครับแต่ละสัปดาห์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ผ่านไปแล้วนะครับ EA ของเรามีตอนนี้5ตัวนะครับที่ยังกำไรอยู่ใน ตัวเลตลาด forex อยู่นะครับแต่ว่าผม ยังมีอีกนะฮะผมยังมีตัวEA อีกนะครับที่เอาเข้ามาล่าสุดนะครับ ผมจะพาไปดูเลยนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุน นักลงทุนจะมีหลายสายนะครับบางคนสายโจรสลัดนะครับ โจรสลัดนี่ต้องบอกจริงนะว่าจะกลับมาแต่ว่าอาจจะเป็นพอร์ตเซนนะครับโจรสลัดนะเดี๋ยวรอดูกัน ว่าผมจะมาตอนไหนเนาะ โอเคครับไปดู EA อีกจำพวกหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น EA พวก Indicator นะครับ Indicator ในการเข้าสัญญาณนะครับ ก็คือเอาของเขามาแล้วก็มาพัฒนาต่อนะครับ ผมพาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกมีชื่อว่า นะครับ RSI Divergence นะครับ เห็นไหมครับ RSI Divergence ก็คือสร้าง Divergence ของ RSI นะครับแล้วก็เข้าสัญญาณตัวนี้นะครับเห็นไหม ครับ ตอนนี้รันอยู่ที่2ตัวนะครับ ก็เป็น AUD USD แล้วก็ทองคำนะครับทองคำนี่เป็นแม่แบบของ EA ของผมทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมจะอิงทองคำนะครับ คู่เงินก็จะเป็นบางอย่างบางช่วงนะครับที่เราจะ ใช้นะครับถ้า backtest ไม่ผ่านเราก็จะไม่ใช้คู่เงินนะครับแต่เราจะอิงที่ทองคำก่อนนะครับ ก็มี2ตัวนะครับ RSI Divergence นะครับ AUD USD แล้วก็ M run ที่ M5 นะครับแล้วก็ RSI Divergence นะครับ เป็นทองคำ run ที่ M15 นะครับ นะครับทองคำยังไม่เข้าเนาะ นะครับ ผม อันนี้ run ที่ lower forex เนาะตรงนี้Lower forex นะครับ โอเคทีนี้นะครับผมมาดูเลยนะครับว่า AU นะครับบวกมาเท่าไหร่นะครับ run ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ AU นะครับ ผมเริ่ม run มาเดือน11นะครับวันที่11เดือน11นะครับ ก็เป็นวัน มหาฤกษ์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ อ่ะเราไปดูมันเลยนะว่า น่าจะ2เดือนเต็มๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ พอไหวไหมนะครับหรือว่า จะเปลืองเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคนะครับก็ได้2เดือนก็ได้วันเดือนละ15เหรียญเนาะ ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้เยอะนะครับผมเอาแค่ว่า เดือนหนึ่งมีกำไรแล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟเนาะ ก็ถือว่าหาค่าไฟผมได้แล้วนะครับ30 S นี่ก็เป็นพันเลยนะ ครับ นี่นะครับก็การกระชากไม่มีนะไม่เห็นมีนะ ไปเนิบๆนะครับสำหรับคู่เงินเนาะ หลายคนไม่ทันใจนะครับว่าคู่เงินมันเนิบเหลือเกินนะครับ แต่คนใจร้อนกันไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่า ความเสี่ยงมันสูงมากนะครับสำหรับตลาด Forex เนาะ โอเค เรามาดู AU แล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะพาไปดูทองคำนะครับ ทองคำนะครับ ทองคำนะครับ โผล่มาทีนึงนะครับกระชากลากเลื้อยจริงๆนะครับวันที่11เช่นกันนะครับ สำหรับ RSI Divergence เนาะเนี่ยกระชากลากเลื้อยหนักมากนะครับ คนที่ชอบความเสี่ยงก็ต้องชอบนิดนึง คืออยู่ดีๆมันก็ไม่กระชากอ่ะอยู่ดีมันมาเจอวันไหน วันนี้ครับ วันที่12มาเดือน10เดือน12เนาะเดือน12ทีเนี้ยผมก็เลย ทำไมมันกระชากอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับตอนแรกก็ปล่อยไปก่อน โอเคไม่เป็นไรนะครับผมกำลังว่าจะปรับอยู่เช่นกันครับ ตัวนี้เนาะ ติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ RSI Divergence นะครับบวกให้เรามาทันทีเลยครับถ้ากระชากมากก็743กระชากมากนะ ถ้าชอบกระชากเราก็ชอบกำไรนะครับแต่ห้ามล้างพอร์ตนะครับห้ามล้างพอร์ต โอเคนะครับ สำหรับ คู่เงิน RSI Divergence นะครับโอเคนะครับ มาผมก็จะพาไปดูตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ที่ผมมาเข้ามา run ล่าสุดนะครับ เป็นวันที่ run วันที่1เลยนะครับวันที่6เดือน1นะครับวันจันทร์ที่แล้วนี่เองนะครับ ก็เป็น Harmonic Pattern นะครับ Harmonic นะครับ Pattern นะครับ M15 นะครับ หลักการเข้าออเดอร์ก็เป็น Harmonic นะ Harmonic ตัวนี้ Harmonic Pattern นี่มันเป็น indicator นะครับที่มีอยู่ใน MT5 นะครับ ผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้นะครับก็มาใช้เป็นทำ EA พูดง่ายก็คือเอา indicator เนี้ยมาทำเป็น EA นะครับเพื่อที่จะ เข้าสัญญาณให้เรานะครับ ทีเนี้ยผม อันนี้ผมทำ demo มานานแล้วแหละเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า ตัว demo เป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นพอร์ตจริงเนาะ มาดู demo นะครับผม run มานานเช่นกันนะตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับตัวนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ ผม demo มา ตั้งแต่ ต้องบอกตรงนะ demo กับ โรเล็กเนี่ย demo กับอัน demo กับ ตัวจริงเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ ผม run มาตั้งแต่วันที่27เลยนะครับตัว Harmonic เนี่ยครับ ผมมีหลายตัวนะผมเขียนโปรแกรมในนี้นะครับต้อง เดี๋ยวนะผมก็จะเนี่ย Harmonic Pattern นะครับ M15 นะครับ เห็นไหม Run ที่ทองคำตัวเดียวเลยนะครับเพียวๆเลยนะครับทีนี้ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ27 เดือน 8แล้วก็ประมาณสัก9 10 11 12 4 เดือนนะครับ4 เดือน ผมก็จะลากมาให้ดูเลยนะครับ ปื๊ดนะครับ310นะครับเห็นไหมครับ อาจจะไม่ถึง100เดือนละ100ก็ประมาณสักเดือนละ80 70 80ได้นะครับ แต่ไปคิดมากครับเดือนถ้า70 80 S นี่ ต่อพอร์ตนะครับคือผมขยายได้ หลายพอร์ตจริงเอาไป run ได้หลายพอร์ตเลยนะครับ อันนี้คือเอามาโชว์แค่พอร์ตที่เป็นพอร์ตจริงเฉยๆนะพอร์ตที่ นะครับถ้ามีคุณก็ขยายได้เยอะนะครับเพราะว่า EA ไม่มีแบบว่า จำกัดนะครับของผมนะครับเป็นการ run ตรงๆเลยนะครับ ดิ่งตรงๆกับโบกเลยนะครับตัวนี้นะครับก็มีกระชากวันนี้นะครับโอ้150นะครับ มีไหม300อยู่นะครับ เนี่ยช่วงเดือน9เดือนอะไรเนี่ย ผ่านช่วงเวลาทุกคือผ่านมาเยอะครับ ถ้าเป็นมวยก็ลงสนามมาแบบ กี่หลายไฟครับตั้งหลังมานี่นิ่งเลยครับ นิ่งเลยครับเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ ผมมาปรับเป็นเดี๋ยวนะผมไปดูทีนี้ผมไปดูพอร์ตที่ผมมาไปลงนะเห็นไหม โอเคเห็นไหมฮะ ตอนนี้มา19นะครับ 2-3 วันนะครับ 19S แล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะบวกไปเรื่อยๆนะ run ไปเรื่อยก็บวกไปเรื่อยแล้วประมาณนั้น ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จะ TP ไหมเนี่ย ก่อนจะลงจากไลฟ์ครับเนี่ย ยังไกลเนาะเป็น M15 นะครับไม่ใช่ M1 นะ M15 นะครับเอ้ามาแล้วเปล่าครับ มาไหม เดี๋ยวลุ้นสักหน่อยแล้วกันครับนักทีหนึ่ง อีกนานนะครับเนี่ย มีอย่างเดียวคือ Non-Farm นะครับมันจะลงมาอย่างนี้เลยนะครับ Non-Farm นะครับอ้าวมาแล้วเปล่า ถ้าลงมาในผมบวกนะเนี่ย รอจะบวกให้อยู่แล้วครับ รอบวกนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเราค่อยไปลุ้นกันสัปดาห์หน้านะครับผมก็ค่อนข้างจะว่างแล้ว อาทิตย์หน้าอาจจะย้ายที่อยู่ย้ายอะไรนะฮะก็อาจจะ ไลฟ์เหมือนเดิมแหละครับเพราะว่าผม16ผมก็อาจจะต้องไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็น่าจะเตรียมคอมเตรียมอะไรนะครับแล้วก็ไลฟ์นะครับเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ นักลงทุนนะครับได้เข้าใจในการใช้ EA นะครับ เพื่อที่จะไม่โดนเขาหลอกนะครับว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเรา เอาตรงๆเลยนะครับว่า EA เราผ่านไม่ผ่านนะไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับเราก็หาวิธีใหม่นะครับเพื่อที่จะ ทำกำไร ออกจากตลาดให้ได้นะครับ อันนี้2อันนี้ก็เป็นวัตช็อคนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือผมกำลัง test นะครับ โซน Recovery อยู่นะครับก็จะเป็นโจรสลัดนะครับเวอร์ชั่น 2 นะครับ ก็อาจจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโจรสลัดนะอย่างโหดนะครับ <laughs> อย่างโหด นะครับอันนี้ก็วัดช็อคเนาะวัดช็อคมาที่โบกนะครับนี่คืออีกโบกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น demo นะนี่ demo สองอันนี้นะฮะเนี่ยเป็น demo นะครับ นี่ครับขึ้น demo ให้นะฮะ ก็ test ให้กับลูกค้านะครับตัวเป็นตัว Good Market นะครับตัวนี้นะครับ รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยน โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีในการเทรดเช่นเดิมนะครับเพราะว่า เป็นสิ้น non-farm นะครับประมาณทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งหรือว่า3 ทุ่มครึ่งเนี่ย ตลาดก็จะกระชากอย่างรุนแรงนะครับ นี่เราไปดู M มานี่อันนี้มันUJ นะครับ UJ ไม่เป็นไร เอาไปแล้วครับทองคำ ดิ่งขึ้นไปนะครับ M15 เนาะ โอเคยังไงวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับก็ขอให้ดูให้จบนะเพราะว่า ดูไลฟ์แล้วเรามีโอกาสได้ตังค์นะครับ เราก็ควรดูนะครับเพราะว่า ตลาด Forex นะครับก็จะมีหลายรูปแบบนะครับก็มีทั้งแคปหน้าจอมาดูอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ มีหลอกลวงต้มตุ๋นกันนะครับเยอะแยะนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับในการ ใช้งาน EA นะครับหรือว่าการลงทุนอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ขอท่านโชคดีนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน นะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าผมก็นี่ก็ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วเนาะ โอเคนะครับขอให้ทุกคนดูให้จบนะครับสำหรับไลฟ์แต่ละไลฟ์นะครับเพราะว่า จะได้เข้าใจ EA แต่ละตัวนะครับผมก็จะอธิบายนะครับ ให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงหลักการเป็นยังไงเนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีในการเทรดนะครับ